สวัสดีครับพบกับเราดียูช็อปนะครับ อ่าวันนี้ลูกค้านะครับนำรถเข้ามาตกแต่งเพิ่มเติมครับ ก็มีในส่วนของพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับ ทางเราก็ มีบริการนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นครอบไฟหน้ากันรอยท้าย กล้องบันทึกนะครับ อ่านี่ลูกค้าเตรียมตัวจะใส่แล้วนะครับผม อ่ามีการกระแทกประตูกันสาดกล้อง อ่า ครับ แล้วก็ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะครับ กันรอยท้ายนี่กันรอยท้าย ตรงนี้นี่จำเป็นเลย นะเวลา ขนของเข้าออกนี่นะครับ ส่วนใหญ่จะถลอก ประจำนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้แล้วก็มีเพิ่มเติมไปที่กล้องวงจรปิดลูกค้ายังไม่มีไอ้กล้องวงจรนะครับ <laughs> มีกล้องนะครับกล้องบันทึกหน้าหลังเลย ตัวนี้หน้าหลังปลอดภัยนะครับ เราก็มีอะแดปเตอร์ทำสวิตช์แยกให้เรียบร้อยนะครับกันไฟกระชากเข้ากล้อง อ่านะครับผม อ่าล็อกยางอะไหล่ก็ก็มีนะครับ กันยางอะไหล่หายได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับรถ ฟอจูนเนอร์ นะครับ ที่มาแบบเดิมๆแล้วมาตกแต่ง ชุดตกแต่งต่างๆนะครับ มีอะไรบ้างก็คือ อ่ามีคิ้ว คิ้วไฟท้ายนะครับ ตัวนี้มีเป็นไฟหรี่ไฟเบรกแล้วก็ ทับทิมท้ายตัวนี้นะครับ เป็นไฟหรี่ไฟเบรกนะครับ นอกจากนั้น นี่กันรอยนะครับกันรอยท้ายนี่ที่จะเป็นที่บอกไป ตอนแรกนะครับ ส่วนเพิ่มสมรรถนะในการขับนะครับ ให้มันมั่นคงก็คือ ติดตั้ง balance arm เพิ่มเข้าไปนะครับ อ่า นี่นะลูกค้ามาจากภาคใต้นะครับ อ่า balance arm นะครับ กันโคลงได้ดีมากๆนะครับ ต่อต่อไปนะครับ ติดตั้งกุล้อนะครับ ภายในนะฮะ ตัวนี้กันโคลนได้ดีนะครับ ถ้าเกิดกันโคลนโคลน โดนโคลนไปเนี่ย ล้างเนี่ยออกง่ายมากนะครับ ตัวนี้ไม่ ที่โคลนเข้าไปฝังตัวข้างในนะครับเลอะเทอะสกปรก ก็จะมีเบ้ามือครับกันสาด นะครับ ครอบไฟหน้านะครับครอบไฟหน้า ตัวนี้มีโลโก้ด้วยเรียบร้อย แล้วก็จะมีครอบกระจังล่างนะครับ สำหรับ คุณคุณลูกค้าที่ไม่อยากเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ ก็ใส่ตรงนี้เข้าไปเพิ่มความสปอร์ตดุดันไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ การการกระแทกข้างประตูนะครับ การกระแทกข้างประตูดำด้าน กับฝาถังดำด้าน ตรงนี้สวยงามนะครับ นอกจากนั้นเราก็จะมี กล้องบันทึกนะครับ กล้องบันทึกหน้าหลังเนี่ย ตัว Hikvision เลยนะ ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ อันนี้เราก็จะทำสวิตช์แยก ไฟ อ่า เพื่อป้องกันกล้องนะครับ ไม่ไม่ให้ไฟมันกระชากเข้าไปกล้องนี้ยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้นนะครับ มีทำสวิตช์เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยครับผม ส่งงานครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับ ครับ สนใจก็แวะมาสอบถามและติดตั้งได้นะครับผม ครับ